อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะ หลายคนกลัวไปก่อน จริงๆแล้วการคุมอาหารทางสายกลางก็คือเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของผลตรวจ แล้วเราก็มาเข้าใจในเรื่องของอาหาร แล้วเราก็ค่อยเริ่มคุมอาหาร เช่น ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา การปรุงรสวันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้เนาะ ลองดูว่ามันมีอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นน้ำปลาหนึ่งช้อนชานะคะ ได้โซเดียมไปแล้ว ห้าร้อย มิลลิกรัม ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาได้โซเดียม สี่ร้อยยี่สิบ นะ ซอสมะเขือเทศ สองช้อนชาได้โซเดียม สองร้อยยี่สิบหก ซอสหอยนางรม สองช้อนชาได้โซเดียม สามร้อย แบบนี้วันหนึ่งถ้าทานแค่แบบนี้นะคะ อยู่ได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไม่เกินละ ไม่เกินแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆ ใครที่ทานเกินมากกว่านี้ก็อาจจะต้องลดละเลี่ยงนะคะ ค่อยๆปรับนะทุกคน คือลินใครที่เข้ามาฟังลินนะคะ ลินให้ความรู้ภาคประชาชนนะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ ที่แค่คุณรู้แค่เนี้ยคุณก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นได้ รินจะนำมาบอก ส่วนเรื่องของการรักษานะคะของโรคต่างๆ เป็นหน้าที่ของคุณหมอค่ะ แต่เราทำหน้าที่ก็คือทำให้ตัวเองแข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในจุดที่เราเป็นโรคอยู่นะ ระยะ หนึ่งสอง น่าจะยังไม่ได้มีอาการเหล่านี้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณยังดูแลตัวเองดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าในระยะ สาม ระยะ สี่ ระยะ ห้า อาจจะมีบางท่านมีภาวะโซเดียมต่ำในกรณีที่บางคนคุมอาหารมากเกินพอดีนะคะ แล้วก็โซเดียมสูงก็จะทำให้เกิดสภาวะเหล่านี้ก็คือเราจะมีการกระหายน้ำนะคะ เกิดการคั่งน้ำในร่างกายบวมน้ำท่วมปอด ความดันโลหิตสูงอย่างต่อเนื่องสังเกตเนาะ อย่างคนปกติอย่างเงี้ย ถ้าเราไปกินอาหารกลุ่มที่มีซอสปรุงรสเยอะๆ หรือว่ามีความแซ่บเยอะๆ กลุ่มโซเดียมสูงเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยอยากทานน้ำมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในผู้ป่วยไตนะคะ ถ้าเขาอยากทานน้ำมากขึ้น แต่เขายังไม่มีภาวะบวมอันนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามีภาวะบวมเข้ามาร่วมด้วย ก็จะต้องมีการจำกัดน้ำ ตอนนี้พอเราไปทานอาหารโซเดียมสูง เราก็อยากทานน้ำมากขึ้น บางคนปัสสาวะไม่ได้มีปัญหาเรื่องปัสสาวะอีก ก็จะทำให้เกิดภาวะการบวมได้ง่าย อันนี้ก็ต้องระวังด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุมจนโซเดียมต่ำเกินไปล่ะคะ นี่นะคะ รินเคยเจอก็คือคุมอาหารนะ กินแต่ผักกินแต่ไข่ขาวไม่มีซอสปรุงรสใดๆเลยนะคะ จริงๆแล้วการคุมอาหารนะคะ ทางสายกลางก็คือเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของผลตรวจ แล้วเราก็มาเข้าใจในเรื่องของอาหาร และก็ทำความเข้าใจตัวผลตรวจของตัวเองนะคะ ว่าเราอยู่ในระดับไหนอย่างไรนะ แล้วเราก็ค่อยเริ่มคุมอาหาร อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะ หลายคนกลัวไปก่อนนะ ก็พบว่าตรวจอีกทีนึงนะคะ เจอโซเดียมต่ำก็จะมีอาการอะไรคะ ปวดหัวสับสนมึนงง คลื่นไส้อาเจียน อ่อนแรง หมดแรงเกร็งกระสับกระส่าย หงุดหงิดง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรงกระตุกก็มีนะ เรารู้ตัวแล้วแหละว่าเราตรวจเจอสภาวะไตเสื่อม แล้วอยู่ในระดับ สาม บี สี่ ห้า แล้วเราคุมอาหารมากเกินไปมีอาการเหล่านี้นะ เราอาจจะต้องกลับมาดูผลตรวจของตัวเองนะคะ ว่า เราเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วเราจะเดินทางไปในทิศทางไหนดีที่จะทำให้เราได้เดินทางสายกลางได้ ถ้าใครสนใจคุกกี้สุขภาพสั่งได้นะคะร้อยกรัมสองร้อยกรัมสามร้อยกรัมนะคะมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้สำหรับผู้ป่วยไตเบาหวานไขมันความดันสามารถทานได้และผู้ที่รักสุขภาพคุมน้ำหนักนะคะสำหรับคุกกี้ตัวนี้รินตั้งใจคัดสรรมาเป็นอย่างดีในทั้งวัตถุดิบทั้งสูตรแล้วก็กระบวนการทำนะคะเชื่อมั่นในแบรนด์รินได้ว่าต้องคัดสิ่งดีๆเป็นเยอะแล้วนะคะแล้วก็มีอาการข้างเคียงเยอะแล้วบวมเหนื่อยเพลียหอบแล้วก็ไม่อยากที่จะฟอกไตคุมอาหารแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยากที่จะหาตัวช่วยมีนะคะมีสารอาหารดีๆที่จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะของคุณด้วยยังไงสอบถามทักทายส่งผลตรวจมาให้รินดูได้นะคะคุณริน เค เอช ยู เอ็น อาร์ ไอ เอ็น ทักแชทกันมาได้นะคะ